มื้อนี้บ่ได้อัปโหลดวิดีโอโดนแล้วจ้า วันนี้ก็เลยก็สิมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวว่าตะ ปกติเป็นอยู่เมืองไทยมักกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ มื้อนี้บ่มีเนื้อก็เลยมีขากวาง ขากวางอยู่ขาหนึ่ง สิต้มหมดทั้งขานี่แหละ สิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เนื้องัวบ่มีก็เลยสิเอาเนื้อกวางเฮ็ดแทน มีซื้อเส้นมา อันนี้ต้มกินแล้วเทื่อหนึ่งมันแซ่บอยู่ ก็ซื้อมาจากร้านไทยเนาะ ก็เลยว่าสิลองต้มกินเบิ่งว่ามันสิจั่งใด แต่ว่าใช้ได้อยู่จ้ะ มา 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 อันนี้ก็ครั้งแรกเนาะ สิลองเฮ็ดเบิ่ง พี้น้ำซุป ป๊าด เป็นตาแซ่บ มันบ่ทันได้เดือด ซื้อผงพะโล้มาจ้ะ เอาผงพะโล้หยอดลงไปช้อนหนึ่ง เอาเฮ็ดแบบง่ายๆ แบบง่ายๆ อันนี้ก็มีหัวมัน แล้วก็มีต้นหลีเนาะ หัวหอม ลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ อันนี้ก็หั่นออกมาแล้ว แต่ว่าข้างในมันเป็นแบบคือจั่งขาลายงัวบ้านเฮา แต่ว่านี่เป็นขากวางเนาะ สิต้มแบบนี้เลยเนาะ มันจั่งเปื่อยเร็วเนาะ มา ต้มแบบ โอ้ย ใหญ่กว่าหม้อ ขาใหญ่กว่าหม้อ มันบ่ลงเลยนี่ นี่ ชิ้นเนื้อแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้มันจั่งท้าวหาพ้อ คิดว่าหวา ก็บ่เคยเฮ็ดดอก แต่ว่าเทื่อนี้เทื่อแรก ลองเฮ็ดเบิ่ง ลงในหม้อเลยเนาะ นี่ก็เป็นขั้นตอนเลาะกระดูกไว้แล้วนะ เลาะออกจากกระดูกนี่แหละ เอาขึ้นมาจากหม้อ หั่นผักไว้ก็สิลวกผักเนาะ แล้วก็สิลวกเส้น ต้มน้ำไว้ลวกเส้นนี่นะ น้ำซุป น้ำซุปของเราที่ได้นะคะ คิดว่ามันแซ่บพอสมควร โอ้ เหลือเนื้อชิ้นหนึ่ง เอาหั่นเนื้อชิ้นนี้ก่อนดีกว่า หั่นเนื้อชิ้นนี้ก่อนดีกว่า เหลือเนื้อชิ้นหนึ่ง นี่ลวกน้ำพร้อมกันนะ แก๊สแพง ประหยัดได้ก็ประหยัด ก็เลยลวกพร้อมกันเลย นี่ก็หยิบเส้นใส่แล้วก็ใส่เนื้อ น่ากินมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อกวาง น่ากินมาก สูตรบ้านๆ ของคนบ้านอังกฤษ